สวัสดีค่ะ คุณสุนะคะ วันนี้คุณสุจะมาสาธิตถักไปกับหน้าต่ำหลังสูงลาย ลายหางนกยูง ตอนนี้คุณสุถักมาได้ ได้ลายได้ได้ครบ ความลึกครบที่จะ ถักไปกลับแล้วนะคะ ตัวนี้คุณสุจะทำเสื้อ อก สี่สิบถึงสี่สิบสองเห็นไหมคะลูกค้า ลูกค้าคนเดิม ตอนนี้คุณสุหาแค่สิบสี่ลาย สิบสี่ลายคุณสุแบ่งแบ่งแขน แบ่งแขนสามลาย สามลายหนึ่งสองสาม สุแบ่งแขนสามลายหนึ่ง หนึ่งสองสามแล้วก็ marker แล้วก็ใส่ mark ลงไป นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ เอาแค่ลาย แขนเอาแค่ลาย หน้านี่สุแบ่งสี่ สี่ลาย หนึ่งสองสามสี่สี่ลายแต่คุณสุมา marker ตรงนี้ เห็นไหมคะ marker ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้นะคะ คุณสุถักไปกลับ ลายหนึ่งละ รอบหนึ่งละคุณสุผูกเชือกตรงนี้ตรงนี้ ผูกตรงนี้เลยนะคะพอดี พอดีถักก่อนก่อนอัด <laughs> ผูกตรงนี้เสร็จแล้วก็ขยับเข้ามาช่องกลาง ก็ถักขึ้นห้าเสาแล้วก็โซ่สามแล้วก็แล้วก็ X ก็คือลายนี้นะคะ ลายนี้ คุณสุผูกตรงนี้ ผูกตรงนี้ เดี๋ยวคุณสุให้ดูฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยฝั่งนี้สมมติว่าฝั่งนี้เนาะ สุ marker คุณสุ mark คุณสุ mark ตรงนี้อันนี้คือแขนหนึ่งสองสามสามลาย คุณสุ mark ตรงนี้คุณสุก็จะผูกเชือกตรงนี้ผูกปมตรงนี้ผูกเสร็จ ก็ขยับเข้ามา เดี๋ยวนะคะ ขยับเข้ามา ผูกตรงนี้ขยับเข้ามา ขยับเข้ามาช่องนี้แล้วก็ ขึ้นเสาห้าเสา ก็คือ ลายนี้นะคะ ลายนี้ เสาห้าเสาแล้วก็โซ่สามแล้วก็ X แล้วก็โซ่สามแล้วก็ เสาห้าเสานะคะ นะคะออกมา อันนี้อันนี้คือ คือด้านหลังด้านหน้า อันนี้คุณสุถัก คุณสุถักไปกลับ ได้ได้หนึ่งรอบ ได้หนึ่งรอบแล้วค่อยอัด อันนี้คุณสุถักมาเห็นไหมคะ จบตรงที่ marker ตรงแยกแขนละ แล้วก็คุณสุก็จะ เดี๋ยวนะคะคุณสุขยับมา คุณสุก็ จะพลิก พอถึง X ก่อนนะคะ พลิกกลับนะคะ พลิกกลับแล้วก็ขยับ ขยับ ขยับ มาอยู่ช่องกลางแล้วก็ เหมือนเดิมค่ะตามลายนะตามแพทก็คือ ขึ้นเสาห้าเสา เสาห้าต้นนะ โอเคพอได้เสาห้าต้นหนึ่งสอง ห้าเสร็จแล้วก็ โซ่สาม เอกตรงนี้ ตามลายนะคะเอกตรงนี้ ถักตามลายเลยค่ะตอนนี้ก็โซ่เจ็ด อ่า เจ็ดโซ่เจ็ดแล้วก็เอกตรงนี้ ตามลายตามแพทเขาสองสาม โซ่สามแล้วก็ลง ลงนี่ค่ะ ช่องกลางนะเสาที่เสาที่สามนะคะเพราะเราทำขาไว้เสาไว้ห้าเสาเราก็ลงเสาที่สาม ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ถักหนึ่งสองสามสี่ อันนี้ เกินเนาะ เป็นห้าละสี่ ตรงนี้ลงเสาที่ที่สาม มาค่ะเรามาตรงนี้ละ ตรงหางนกยูงละ เราเอกตรง เสาสามคือเสากลางมันไม่ห้าใช่ไหมฮะลงเสากลางก็ลงตรงนี้นะลงตรงนี้นะคะ ลงตรงนี้ห้าเสา แล้วก็ถักตามลายนะ ตอนนี้เราจะ ทำเสาห้าเสานี่ น่าจะอยู่ลายที่ ลายเดียวแล้วเนาะลายเดียวแล้วมั้ง อืมลายเดียวแล้ว หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ฮะถูกละลายเดียวละแล้วก็ คลิกตรงนี้อ่า เสร็จแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ โซ่สี่นะคะ ลงตรงนี้ ก็ มันไม่มีอะไรก็แค่เราถักไปไปกลับตามลายมัน พลิกไปพลิกมาให้มันได้ หนึ่งลายหนึ่งสองสาม เดี๋ยวคุณสุดจะ หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด จะจะถักไปจนถึงมุม แขนอีกด้าน แล้วถักมาจนถึงมุมแขนตรงนี้ ตรงที่เรากลับไป ถึงตรงนี้แล้วก็พลิกอีกอะไรเงี้ย นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุจะต่อให้ดูว่าคุณสุถักกลับแล้วพลิกมาไงนะคะ